อ่ะ แล้วมันจะถามทำไม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอเสียงกรี๊ดให้น้องปามอีกทีค่ะ แม่ มันนะมาถึงก็มันเลยนะ
รู้แล้วเหรอ อย่าเพิ่งรู้สิ เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นนะ
อ่ะส่วนบทเพลงต่อไปที่มันต่อจากเพลงนี้เนี่ย ขอแอบดูนิดนึงนะเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เล็กมากๆนะคะ หมายถึงว่าประชดนะคะ คือเพลงเนี่ยมีประมาณ20-30 เพลงนะคะประมาณ3หน้า A4 ได้นะคะก็ใครเตรียมข้าวกล่องมากันไหมคะ มีกันไหมคะเอ็มร้อยอย่าลืมกินกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกเพลงนึงค่ะเป็นบทเพลงที่ทำให้เขานึกถึง บุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นคุณครูที่เขารักมากๆนะคะ แต่ก่อนที่จินจะบอกว่าเพลงต่อไปนี้จะร้องอะไรจินต้องเปลี่ยนชุดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สมกับ หน้าตาฐานะแล้วก็เพลงต่อไปที่จะร้องนะคะจินมีคนดูแลมาด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจียงหน่อยนะคะเจียงอยู่ไหนคะ เจียงคะเรียกขนาดนี้ต้องออกค่ะ น่ารักมาก นี่เป็นเรื่องที่เราเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่จริงๆนะคะเราเตรียมทีมงานมาชุดแรกเอาอะไรดีเอานี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้เจียงด้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ใช่บิกินี่หรืออะไรนะคะเราคงจะไม่ทำขนาดนั้น มีใครจะขึ้นมาช่วยอะไรไหมคะเนี่ย เราต้องช่วยตัวเองนะคะ ช่วยถอดอย่างเดียวเลยนะคะนี่เพิ่งจะใส่ขึ้นมาเอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะนอกจากทุกคนจะได้พบกับเรื่องราวของความทรงจำของน้องปั๊มแล้วเนี่ยทุกคนจะได้เรียกว่าอะไรไปเที่ยวด้วยนะวันนี้เนี่ย เรียกว่าได้ไปเที่ยวหลายที่มากๆเอ๊ะนี่จีนติดกระดุมถูกไหมเนี่ยถูกนะโอเค ต้องบอกกันเลยค่ะตั้งแต่จิน ทำ MC มินิคอนมาจบจนปีนี้เป็นปีที่ 8 แล้วนะคะ โอ้แก่จังเลย เป็นครั้งแรกเลยที่จินมาเตรียมมินิคอนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าโห มีช่างแต่งหน้าให้ มีแดนเซอร์มี blocking มีตากล้องเยอะกว่าคอนเสิร์ต All Season อีกอะดูสิ แม้แต่ในวงเวทียังมีคนมาแอบถ่ายรูปเราอะ แล้วเดี๋ยวนะมีกล้องวิดีโอด้วยนะมีกล้องวิดีโอจากมุมสูงมีกล้องวิดีโอจากมุมล่างนะคะ เต็มไปหมดเลยเพราะนั้นจินต้องขอจริงๆขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานที่ทำคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาเลย น่ารักมากๆน่ารักมากๆนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการแบบคิดอย่างละเอียดแหมก็จัดให้คุณนายปั๊มก็ทั้งทีเนาะมันก็จะต้องเต็มที่นิดนึงเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่อนข้างจะไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเรื่องเสียงร้องแล้วก็ความเนียบของเขานะอ่ะแต่ก่อนที่จีนจะพูดพร่ำไปมากกว่านี้เนี่ย ตอนนี้โอเคยังคะเจียงข้างในโอเคนะไม่มีใครตีกันนะ อ่ะบทเพลงที่ยินบอกไปนะคะว่าน้องปั๊มเนี่ยเขาอยากจะร้องให้จบแต่เขาร้องไม่จบสักทีนะคะเพลงนี้เนี่ยยินต้องบอกก่อนว่าน้องปั๊มมอบหมายให้จินร้องซึ่ง ขออนุญาตขอเสียงปรบมือแล้วฟังไปพร้อมกันกับ A Moment Like This